สตาร์ทรถพ่อ ม่อนจะขี่ให้ดู กำคลัตช์ก่อน แล้วก็ใส่เกียร์ แล้วก็ค่อยๆ ปล่อย คลัตช์มันจะอยู่ตรงปลาย แล้วตอนเร่งเร่งเบาๆ ไปก็ปล่อยเลย สวัสดีครับ ม่อนจะมาแนะนำรถคลัตช์ อันดับแรกไปกันเลยปุ้น
ทำไง
กำคลัตช์แล้วก็ใส่เกียร์ แบบนี้ ถอนเกียร์ไปแบบนี้ แล้วก็พอมันจะถึงเกียร์ว่าง แล้วตอนเวลามันเกียร์ว่างเสร็จ ถ้ามันเป็นโนนเราต้องใส่เกียร์ไว้ มันสตาร์ทแล้ว ให้ดูหน่อย
เดี๋ยว โอเคได้เดี๋ยวก่อน อันดับแรกเปิดยังไงลูกสตาร์ทรถ
เปิดแบบนี้
หมุนไปทางขวา
ด้านขวาตอนเวลาล็อกคอหมุนอย่างนี้แต่มันยังไม่เต็ม มันแค่ทำให้ดู เฉยๆ สตาร์ทรถพ่อ
เปิดสวิตช์ เปิดสวิตช์ไฟเขียวจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมลูก
ใช่
โอเค
กำคลัตช์แล้ว ก็ใส่เอ้ยออกดีครับ แล้วผมชนเลยครับ เร่งเบาๆแล้วตอนปล่อยคลัตช์ถ้ามันสั่นอยู่เราปล่อยแบบนี้เลยแล้วก็ไป แล้วก็ ค่อยๆเร่งถ้ามันมีหลุมเราเร่งแบบนี้ มัน จะมา ขี่แล้วหยุดให้ดู พ่อออกไปคนจะขี่ อยู่ตั้งแต่ตรงนู้นเลยครับ ไปออกไป นั่นแหละทางนู้น ต้องกำคลัตช์ก่อนแล้วก็เข้าอันนี้ เหยียบเบรก เหยียบเบรก เฮ้ยพอละ สอนหมดแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย